ตายแล้ว
จริง
โอ้ย จะได้สิกินเค้กได้เนาะบัดนี้
อ๋อ
เอาเอาเมื่อบ้าน
<laughs>
อ๋อไปกินมา
ไอพี่เติ้ลห่อไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พากันกินข้าวอิ่มแล้วนะพี่น้องเบิ่งดูนั่งเฮ็ดหน้าสะลอสะแลอยู่ กินอิ่มแล้วบัดนี้ก็สิแม่นหยังอีกบุบัดนี้เบิ่งดู
นี่ทำให้
ตะหมอดตะแหมะอยู่แดงๆใจวายอยู่นี่แม่นหยังนี่
เอาสิ Happy Birthday พี่
อ่าเท่า ไหร่
มึงรถเมล์รถหมาดูบัดนี้เบิ่งดูโพนกับพ่อโพนโอ้ย
เติ้ล อย่ามาทายไก่ปะล่ะ
ไม่
ใช่
ใช่
ใส่ยุ่งไหมใส่ยุ่ง
เอาไปแชร์ให้น้องแม่นะ
เอาไปแช็ค
ปาด
เดี๋ยวเราไปเลี้ยงเอง
ครับ
จ้า
เดี๋ยวไปซื้อขอบคุณ
ก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน
สาธุขอให้เลยขายประดาประแหลกหลายๆประแดกหมดหมด
ปะล่ะ
เอาบ่แม่นมันลงมาทางนี้ติ
ปิดพัดลม
ดูเป็นไง
ปิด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 พัดลมข้างหลัง
เบิ่งพี่น้องแม่นหยังนี่ อันนี้สะใภ้สะใภ้อิหยังบุ
ถ้าไผ่มุ้ยกับไฟ
อืมเพิ่นปิดพัดลมเอาพัดลมไปทางนั้น
เอ่อ
นั่นอีกอันนึงนี่
เออ แม่นปิดจักหน่อย <coughs>
เอาได้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็เหมือนตัด
ภูเก็ตน่ารักมาก
แล้วก็อยู่หลายโดนแล้วนะสูเป็นสิบมือแล้วให้เราเฮ็ดนะ
ก็ให้กูเฮ็ดแหน่ถอนกูก็ให้สะลอสะแลอยู่
เดี๋ยวได้โตได้โตนอยู่บ้าน
เออ
เอา Happy Birthday ลองดูวันนี้ลอง ลองเพลงดูลองเพลงมา
<coughs> Happy birthday to you
จาก เออฟัง
เอาล่องล่องย่าล่อง
ลอง
แม่ไทยย่าอืม
มาเนี่ย เอามา
<laughs> เบิ่งข่อยสิ
อันน่ะ
เอา
<laughs> เพิ่นย้าน
เอา เอาบ่ยอม
เพิ่นย้านยาตายเจ้าของ
บ่ยอมเลยนี่
ย้านยาตายเจ้าของ
อู้อู้ตั้งกันคักอะ
เราจะแย่งกล่องมาทางมือฉัน
นี่เห็นให้มันเห็นหน้าผู้นี้
เออเออ
กล้องกันกับพ่อแม่
ด้วยเนาะ
เออเอาเอาขัดเอา
แหลมอันพ่อแม่
เอาซ้ำอีกเอา
ขัน
อ่อนไทย
ซ้ำอีกเบิ้งสิถือให้
เอา
ไป
ยืดก่อน
เอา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 หนึ่งสองสาม
ลอง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday แล้วแกบอกนะ
เอา
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ท่านมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้พี่เต้ยมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอพรขอพรจากแม่ด้วย
พรจากแม่เอาให้พร
ขอวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่วันนี้
วันนี้ ล่วงหน้าวันหนึ่ง
ยี่สิบห้า
ล่วงหน้าวันหนึ่งล่วงหน้าวันหนึ่ง
วันเออวันนี้วันที่ยี่สิบสี่แต่ว่าล่วงหน้าเนาะ
ยี่สิบสี่
ค่ะ
อืม
เออขอให้เออเป็นวันวันอะไรนะวันคล้ายวันเกิด
วันคล้ายกับพี่เติ้ล
ของลูกลูกชายเติ้ล แอดมินนะคะ
ลูกชายให้ลูกสาว
ลูกสาวก็ได้ลูกชายก็ได้ค่ะ ขอให้ลูกชายมีลูกชายกับลูกสาวมีแต่ความสุข คิดคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะลูกนะ
เอาไหมเอาไหม
อยู่เย็นเป็นสุข ไปทางใดมาทางใดก็ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อลูกเด้อร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงตลอดไป
เออ
Happy birthday to you รวยรวยรวยปังปังปังใช่
เราจะได้กินด้วยกัน
โย ใช่โย
เดี๋ยวนะ
ใช่โย
เอ อขอบคุณนะครับขอบคุณพี่รัตนขอบคุณป๋าด้วยขอบคุณป้าหน่อยขอบคุณแม่นะครับ
จ้า
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปพะนะ
มากร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมี
ขอบคุณน้องสาวด้วยนะคะไหนจะเจอกันตลอดเลยขอบคุณครับ
<laughs> เอาบานี้เอาเออเอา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 พูด
นี่ โอเค มันจะได้กินด้วยกัน ถ้าเป่ามันจะนานๆเดี๋ยวขออนุญาต
พูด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  เป่ากับสีน้ำลายฟงใส่เค้กอีกล่ะ
ใช่เนี่ยค่ะเขาตามมาตรการ เอาถุงห่ออยู่
โอ้ย
<laughs> พี่น้องเบิ่งดูแผนกคอโอ้อำนาจน้ำมงสาแม่แผนก
วันนี้ก็
เดี๋ยวถ่ายรูปกับแม่หน่อย
ห่อนี่ ห่อเบิดสุแนวโลดพี่น้อง นั่นเด้ปลากับหัวหนึ่งกับหางหนึ่งนั่นก็ห่อเอาเด้อนั่น
เราเสียไปผสมกันแล้วนั่นอยู่
เออโอ้
โอ้
ห่อเอาเบิดเป็นว่าขอพัดขอเพิดก็ห่อใส่กันคือจังพระธุดงค์นี่บ่
นี่
พร้อมใจกันหมดเลย
<laughs> โอ้โอ้ยเนาะปวดพวกบักโม่บักเต
แม่เดี๋ยวป้าจะวางโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง มุมก็มีไหม
เอามาถือให้
เอาเอานี่
ถือให้
เอาย่อ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มันกลัวย่าชักภาพมัน
เอาไปลงมันกับป่ามาน้ำแน่จะได้ขอบคุณด้วยภาพ
ไปไปเนี่ยไปไป
ไปอยู่ข้างหลังเห็นน้ำแน่
ฉันศูนย์ฉันศูนย์ให้ย่า
ป้าไม่ใช่
มันมันรู้จักมันรู้ทันย่ามันกลัวย่าชักภาพมัน
ไปไปอย่าห้องไปไป
ฉันฉันไม่สวยเลย
อ่ะ อ่ะถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบีบแต่งเอา
ไม่ในละกล้องกล้อง
เอาไปอยู่ใต้
แต่
นี่ละไปไป
โอ้ยไอโฟนสิบสามอ่ะ
เอา ไอโฟน สิบสาม
สิบสามไม่ใช่ยี่สิบสองมาอยู่นี่
เออ
เดี๋ยวฉันไม่เธออยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยววันที่วันที่หนึ่งธันวาเนี่ยเฮงเฮงเฮง
หนึ่งสอง
ปังปังปัง สามตัว สองตัวล่างบนโต๊ะเต็ง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเค
ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ให้เป็นของลูกเติ้ลกับแม่สุภาพ
ฉันอยู่หน้าไม่ได้โอ้ ฉันรอดฉันรอดแล้ว
ผู้ใดอยู่หลังผู้นั้นรอด
เอา เอา
อย่านะคุณแม่สุภาพนะ
มึงดู
อยากอยากตัดให้แม่อยู่เด้แม่กิน แม่สิตัดให้แม่
ค่ะ ว่าเนี่ยมึงมันเสียงดู
เดี๋ยวตัดให้แม่กินก่อน
มันเสียงมึงมันเสียงนะมันยันยาชักภาพมันมึงเนี่ย
อันนี้
เออมันธรรมดาเด้พี่น้องอีรถแม่รถหมานี่ อันนี้คืออะไรคะ
ช้อนครับ
ซ่อนบอกทับพี่บอก
มีด
แนวตักแนวตัก
มีดนั่นแหละมีด
เอาเนี่ยตัก
โอ้ยต้องมีตัด
ปาดนั่นแหละมีดปาด
โอ
เอานิดนึงนะ
ก็มีด
้
ย่า
แม่ให้แม่
นั่นแหละ
จะเออนิดเดียว
ให้แม่พ่อไหนก่อน
อืม
แต่พี่น่ะแน่นแล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว
ได้ไหมอ่ะ
ก็ให้พี่เมย์ด้วยไง พี่เมย์ก็รอ
เออแบ่งคนละซีนละซีนไปเลย
โอ
เดี๋ยวเอาถุงมาให้ป๋าอำนาจหน่อยนะ
้ ถุงให้ไหม
เออไม่
ห่อไว้
โอ้
เอา
เด้อ
ยมันมีอันนี้เคลือบอยู่ตัวเนี้ย
อันนี้เอาใส่กระเป๋าไว้
ห่อไปคนละห่อละห่อไปเลย
จกระวังเด้อ
อ๋อมันมี
เดี๋ยวค่อยใส่กระเป๋าไว้
บู๊หลายชั้นมากเลย
ระวัง
ฮะ หลายชั้นเหรอ
มันมีตัวนี้
เอาก็เห็นดีค่ะ
เนาะ
เอาไม่
เออ
บอกให้พี่ไหม
มามา
มันได้ไหมมันเอาออกได้ไหม
เอาก็เห็นดีค่ะ
โอ้มันมีหลายชั้น
นั่นน่ะ เราต้องแกะออก
ทำที่ไหน บ้านเท่าเดี๋ยว
โอ้ยนั่นหอดวันที่หนึ่ง
ไม่ซักเลย
นั่นหอดวันที่หนึ่งท่านว่าเนาะ
ร้อนแต่ร้อน เอาด่วนเลยใช่ไหม
เมื่อคืนกูก็นอนบ่หลับแล้วสู
มันแดงอร่อย
เขามีบูไหม
เมื่อคืนนอนบ่หลับแหม่
โอ้ยดีเลยฮะ
ฮอดตีตีสาม
ที่แรกว่าจะเอาเอ่อ mermaid มาให้แหละก็เลยโอ้ไม่เป็นไร
นอนบ่หลับเลย
โอ้ยมีแมทตัวนั้นแล้ว
อันนี้น่ารักกว่าอันนี้น่ารักดีอ่ะ
ไม่ไม่ก็ค่ะ
ไม่ค่ะ
มีแล้วค่ะนี่ผลไม้นี่
ของ่ายก่อน
มักอันอีหยังเกาะ
เชอรี่
เซอรี่เห็นดิ มีแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
ต้อง มันต้องแกะยังไงอีกเนี่ย
มันต้องมีอันนั้นมันอยู่ฝั่งไหนจำที่นี่ไหนแบบว่า
เป็นพลาสติกเนาะ
ใช่
แล้วก็แกะอันนี้ออกก่อนก็ได้ตัวถ้ามันทำยากแกะขีกออกไปเลยเนี่ยเออ นั่น
นี่อ่ะ
มันยาก
อ่ะตัดเลยค่ะ
คนละบวก บวก
ตักเอาบ่วงใครบ่วงมันก็แล้วตัว
นะ
ตักมาใส่จานนี่ก็ได้นี่ของน้องแม่นี่นิดนึง
อ๋อมันเป็นอันนี้
โอ้ไม่ว่ากินแหม
มันเป็นพลาสติก
เนี่ย
ป้าก็กินว่าได้แล้วป้า
ทีนี้
แกะฟังไหนมัน
ข้างของมัน
โอ้นี่ไงเจอ
นั่งแกะ
แกะออก
แล้ว
อ่า
สิ
เอาให้ย่าหน่อย
อ๋อมัน
ให้
โอ้ย
มีอุ้ยดูสิมันมีโบน่า
คุณแม่ก่อน
นั่นน่ะเอาจารย์มาให้ย่าแล้วก็เช็ดช้อนช้อนย่าอยู่ไหน
รัก
โอ้ยมากกะกินไปกะกินนี่จังใดนี่
กินนิดนึง
ก็สิว่าเป็นเช่นนั้นติ
นั่นกินแล้วกินแล้วรอบหนึ่ง
<laughs> ฮะ กินไปกะกินมากกะกินก็สิว่าเป็นเช่นนั้นนั่นนั่น
อีหยัง
<laughs> โอ้ย
อ้วนบ้านท้องท้องตั้งเดือนเท่านี้
เขามีของหกเดือน
ผลผลการที่ว่ากินแล้วนั่ง
ไอ้ที่กับซีซี่นี่แหละ
กินกินแล้วนั่งกินบ่ได้ออกกำลัง
แมน
เป็นมันจะขึ้นแล้วเธอก็ยกอันนั้นแล้วมันก็ขึ้นกล้ามขึ้นกล้ามแล้วมันก็หนาท้อง
ปลาแดก
โอ้
กินแล้วไม่ออกกำลัง
หาแต่เงินอยู่เนาะ
ใช่ หาแต่เงินเดี๋ยวก็เป็นเช่นนั้น
เอาให้คุณแม
เช่นนั้น
่ น้องโมเมเอาจานอะไรมาอีกสิ
นี่ค่ะ Happy birthday to
พอแล้วหนู ไม่เอาก็ได้
ไม่พี่เติ้ลพอแล้ว
you โอ้ยกินเบิดนี่จะไปขี่ใส่สายพี่น้อง
ได้กิน
กินเบิดนี่จะไปขี่ใส่ใส่
เออ กินมันยังกี่เดือนนั่นเนี่ยจากสี่สิบหกมันได้สี่เจ็ดสี่แปดนะ
แมน
อันนี้สี่สิบหกหยุดอยู่บ่ไปใส่
เอาให้ปลาหน่อยนะ เอาให้
เอามาเปลี่ยน
เอาเลย
ปลาหน่อย
กันก็ได้นะ
นี่ไปใส่
ปลาหน่อย
เขาบอกให้คอยซื้อสี่สิบหกอยู่เขาว่าคอยคอยบอกกิโลเขาเขาบอกว่าซื้อสี่หกหกสี่ห้า
ป้าป้าป้าพอแล้วพอแล้วมันเยอะไปพอแล้วพอแล้วกินไม่หมดกินไม่หมด
น้ำพันแมว
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ไปเลย
ป๋าก็ไม่กิน
ปลาไม่กินให้แม่ก็ได้
ห่ออย่างเดียวใช่ไหม
เห็นแม่กินก็มีความสุขแล้วนะ
ห่ออย่างเดียวใช่ไหม
แม่กินอะไร
ห่ออย่างเดียวค่ะ
เงาะฝอย
เอ้า
เอาเอาเอาแดงๆนั่น
นั่นเครื่องสิว่าเอา
นั่นแหละ
อันแดงๆนั่น
เขาเอิ้นว่าฝอยฝอยเงินฝอยทอง
เชอรี่
นั่นแหละ
กินแล้วจะได้ควักเงินควักทองมา
ฝอยเงินฝอยทอง
อ่าโอเคโอเค
อันเดียว
คือ
ผมไม่กินนะ
ใครก็กินโคกอยู่เด้
ไม่กินอะไร
กินโคกยิ่งขวดโคตรอ้วน
แต่ว่านี่ชาเขียวอร่อยปิดไม่ติด ส่งมันไม่คน
ลงไปแล้วค่ะ
อะโวคาโดนี่มันลดได้จริงเหรอมันไม่ได้
ใช่มันกินปั่นเนาะแม่เขากินปั่นกับกินสดกินใส่เกลือ เขาว่าดีมากลดน้ำหนัก
อีหยังก็ซ้ำว่าแต่มันมีหวาน
ป้าคันป้าอยากลดไปหาแต่อะโวคาโดก็ต้องหาแต่อหยังป้า
อ้วนได้คือเก่า ถ้ามีหวานอ้วนได้คือเก่า
ควบคุมการกิน
กูควบบ่ได้
กันนั่นล่ะเป็นที่ไปหา
ควบบ่ได้เบิด
คิดอยาก คือแม่นี่ล่ะ
จบ อันกูควบได้กูสิเป็นจังซี่ติ
เป็น เป็นซื้ออะโวคาโดมาไปกินอะโวคาโดกับแนวอื่นคือเก่า
แม่นบ่
แม่นป้าก็หนีอะโวคาโด เจ้ากินแบบเคี้ยๆน่ะ
โอ้ย
กินลงไป
อันนี้กินหมดจนได้ไหมนี่เบิดแล้ว
หมดเลยกินหอดข้างหมด กินหนวดบ่เนี่ยเออเดี๋ยว
โอ้ ได้แม่
เอาเข้าไทยเหรอ
เป้าในหูเนี่ย
นายทายจานเอง
ตั้งประกันกับพี่แหลมนี่มาพี่แหลมแล้วก็ทายแต่หูแล้วก็ยี่ใส่แต่หูจังซี่ทายเสาแล้วก็ใส่แต่เสาอยู่ซั่น
มือเอาไปไป
บ่ทันได้ลงคลิปยาวอยู่ <laughs> บ่ได้ลง
แม่นบ่ มีแต่เสาปูนแม่ไปยันของป่าค่ายของเสาปูน
เออ ไม่ได้หรอก ไม่ได้ฉันหรอก
เอาพี่น้อง บัดนี้ก็คลิปนี้ก็จิไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะลุง แต่ว่าอย่ากินหลายมันจะเป็นเช่นนั้น นั่นนั่น <laughs> ฝากบอกพี่บอกน้องค่ะอยากคันอยากคุณดีคือคนคุณแม่สุภาพนี่เบิ่งคุณแม่สุภาพเป็นตัวอย่างเด้อค่ะแต่ว่าอย่าเบิ่งตัวอย่างสองนะสองนางนั่น <laughs>
แจงแล้วหนึ่ง แจงแล้ว
เดี๋ยวมันจะล้านแตก <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องใหม่ของคุณแม่สุภาพเด้อแม่สุภาพลำเพลินเพราะว่าช่องครัวลำเพลินน่ะยังไม่ได้นะคะถ่ายยังไม่ได้ไลฟ์สดยังไม่ได้ค่ะ
โอเคตัดไป
ให้ไลฟ์สดได้ก็สิมาถ่ายคือเก่าหั่นเด้อค่ะเด้อไลฟ์สดก็ได้อันนี้ของคุณแม่สุภาพ
เจอรูปที่อยู่
เฮ็ดสี่มื้อนี่คนเบิ่งก็ประมาณ
อ๋อ อันนี้กล้อง
สองสองพันกว่าสามพันนี่ล่ะค่ะ
โอเค
ต่อไปก็อีกจักมือกะโปรดติดตามจังสิไลฟ์สดได้เด้อค่ะเด้อช่องแม่สุภาพลำเพลินค่ะ โปรดติดตามเนี่ยคันคืนฮอดคุณแม่สุภาพก็ติดตามให้แน่เด้อจ้าเด้อเอาโพดโพบักโบบักแตงจวดจาดฟาดเบิ่ม
แตงจวด ฟาดบึ้มพัน
พานะ
เอามาลดต่อมาลดต่อ
เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ